เสียงกรีดร้องดังลั่นฉีกความเงียบยามค่ำคืนของหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกลืม อดีตผู้บัญชาการตำรวจหญิงสมจิตหยุดชะงักร่างแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง เหงื่อเย็นไหลซึมลงหน้าผากเธอหันไปมองเงามืดที่เคลื่อนไหวไปราวผี ยี่สิบปีก่อนเธอรับเลี้ยงเด็กชายกำพร้าสิบตาห้าคนด้วยหัวใจที่แตกสลาย ทุกคนในหมู่บ้านหัวเราะเยาะบอกว่าเธอบ้ารับเด็กที่ไม่มีใครต้องการ แต่คืนนี้เสียงกรีดร้องนั้นมาจากบ้านของเธอเองไม่ใช่ฝันร้าย สมจิตคว้าปืนเก่าในลิ้นชักฝุ่นก่อน้ามือสั่นแต่ตายังคม เธอวิ่งออกจากห้องนอนเท้าเปล่าแต่พื้นไม้เย็นเยือก แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวในห้องครัว หัวใจเต้นแรงราวกลองศึกเธอได้ยินเสียงหายใจหนักหน่วงของใครบางคน ใครอยู่ตรงนั้นเธอตะโกนเสียงแหบแห้งแต่หนักแน่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงข้าวของล้มกระจัดกระจายดังสนั่น สมจิตก้าวช้าๆปืนจ่อตรงหน้ามือเหนียวเหนอะด้วยเหงื่อ กลิ่นคาวเลือดลอยมาแต่จมูกเธอแทบอาเจียนแต่กลั้นไว้ ที่มุมห้อง เธอเห็นร่างนอนคว่ำหน้าผมยุ่งเหยิงเปื้อนแดง ไม่นะเธอร้องหัวใจหล่นวูบลงไปกองที่พื้น ร่างนั้นคือเอกลูกชายบุญธรรมคนโตของเธอหายใจรวยริน แผลลึกที่คอเขายังมีเลือดไหลซึมช้าๆแต่ชัดเจน สมจิตคุกเข่าลงข้างเขาน้ำตาร้อนเผาไหลลงแก้ม ใครทำเธอถามแต่ในตาของเอกเริ่มว่างเปล่า เขายกมือสั่นเทาขึ้นชี้ไปที่ประตูหลังบ้าน ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหลุดออกร่างเขานิ่งสนิท สมจิตกัดฟันแน่นความโกรธเดือดพล่านแทนความกลัว เธอลุกขึ้นยืนปืนยังอยู่ในมือมุ่งหน้าสู่ประตู ลมเย็นพัดเข้ามาประตูถูกเปิดทิ้งไว้ใบไม้ปลิวว่อน ข้างนอกเสียงฝีเท้าวิ่งหนีดังก้องในความมืด เธอวิ่งตามไปหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เงาดำพุ่งเข้าป่ารวดเร็วราวกับสัตว์ป่า สมจิตยกปืนเล็งแต่แสงจันทร์ไม่พอให้เห็นเป้า หยุดเดี๋ยวนี้เธอตะโกน เสียงดังก้องไปทั่วป่า เงานั้นหายไปหลังต้นไม้ใหญ่หายเงียบราวกับไม่เคยมี สมจิตหยุดหอบหายใจทีมองไปรอบตัวด้วยความสับสน แล้วเธอเห็นมันรอยเลือดหยดเล็กๆบนพื้นดิน รอยนั้นนำไปสู่กระท่อมร้างที่เธอรู้จักดีเกินไป กระท่อมที่เด็กๆเคยเล่นกันสมัยยังเล็ก หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามา ยี่สิบปีก่อนเธอพบเด็กทั้งห้าที่นี่ตัวสกปรก หวาดกลัว ไม่มีใครรู้ที่มาของพวกเขาพ่อแม่หายสาบสูญ สมจิตตัดสินใจเลี้ยงดูถึงแม้ทุกคนจะคัดค้าน ตอนนี้หนึ่งในนั้นตายอีกสี่คนอยู่ไหนกัน เธอก้าวเข้าใกล้กระท่อมไม้เก่าผุพังส่งเสียงดังเอียด กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเธอยกแขนปิดจมูก ไฟฉายในมือส่องไปที่พื้นเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลน รอยเท้านั้นใหญ่เกินไปไม่ใช่ของเด็กแน่นอน สมจิตผลักประตูเข้าไปหัวใจเต้นระทึกจนแทบระเบิด ข้างในมืดสนิทมีเพียงเสียงหยดน้ำดังติ่งๆ แสงไฟฉายส่องไปเจอโต๊ะไม้เก่ามีของวางอยู่ สมจิตก้าวเข้าไปดูใกล้ๆดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ มีดเปื้อนเลือดวางอยู่ข้างรูปถ่ายขาดวิ่น รูปนั้นคือภาพครอบครัวของเธอและลูกทั้งห้า ใบหน้าของเอกถูกขีดฆ่าด้วยปากกาสีแดง อะไรกันเนี่ยเธอพึมพำมือสั่นจนไฟฉายเกือบหล่น แล้วเธอได้ยินมันเสียงฝีเท้าเบาๆด้านหลัง สมจิตหันขวับปืนยกขึ้นพร้อมกับไฟฉาย ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่ประตูปิดลงเงียบๆลมไม่ได้พัดแต่ประตูปิดเองได้ยังไง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นความกลัวเริ่มกัดกิน เธอก้าวไปที่ประตูลองผลักแต่มันไม่ขยับ ติดล็อกแน่นราวกับมีคนขังเธอไว้ข้างใน ปล่อยฉันออกไปเธอตะโกนตีประตูแรงๆไม่มีเสียงตอบมีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง สมจิตหันกลับไปมองโต๊ะรูปถ่ายยังอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้รูปของลูกชายคนที่สองถูกขีดฆ่า ไม่จริงเธอร้องมือกำรูปแน่นจนยับ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดของกระท่อม สมจิตยกปืนเล็งไปแต่ไม่มีอะไรให้เห็น แกเป็นใครเธอตะโกนเสียงสั่นด้วยความโกรธ เสียงหัวเราะหยุดลงแต่ความเงียบยิ่งน่ากลัว แล้วพื้นไม้ใต้เท้าเธอเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆสมจิตมองลงไปเห็นรอยแตกเริ่มลามออก อะไรกันอีกเธอร้องก้าวถอยหลังด้วยสัญชาตญาณ พื้นไม้ระเบิดออกร่างดำทะมึนพุ่งขึ้นจากด้านล่าง สมจิตกรีดร้องล้มลงไปกองกับพื้นแข็ง ปืนหลุดมือกลิ้งหายไปในความมืดทันที ร่างนั้นสูงใหญ่ดวงตาแดงก่ำจ้องเธอเขม็ง แม่เสียงแหบพร่าเรียกเธอจากปากของมัน สมจิตชะงักหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ นี่ไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่เป็นลูกชายของเธอ ลูกชายที่หายตัวไปเมื่อสิบปีก่อนหน้านี้ ไอ้ตีเธอพูดชื่อเขาน้ำตาไหลพราก แต่รอยยิ้มของมันไม่ใช่ของลูกชายที่น่ารัก มันยกมีดขึ้นเลือดหยดลงพื้นเป็นจังหวะ แม่ต้องตายเขาพูดเสียงเย็นชาไร้ชีวิต สมจิตกลั้นหายใจมองมีดที่พุ่งลงมา หัวใจเธอเต้นแรงเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้น แต่แล้วเสียงปืนดังสนั่นจากด้านนอกกระท่อม ร่างของตีล้มลงเลือดไหลนองพื้นไม้ สมจิตหันไปมองผู้ช่วยชีวิตเธอคือใคร เงาคนยืนอยู่ที่ประตูปืนยังควันกรุ่น แม่ผมเองเสียงคุ้นเคยดังขึ้นชัดเจน สมจิตตกตะลึงลูกชายคนที่สามปรากฏตัว เขาก้าวเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ มันไม่ใช่น้องผมอีกต่อไปเขาพูดหนักแน่น สมจิตมองร่างของตีความจริงเริ่มคลายออก แต่คำถามใหม่ผุดขึ้นในใจเธอทันที เกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของเธอกันแน่ คืนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ยาวนานเสียงปืนยังก้องอยู่ในหูสมจิตนั่งตัวสั่นบนพื้นกระท่อม ลูกชายคนที่สามต้องยืนเหนือร่างน้องชายที่เพิ่งล้มลง เลือดของตีไหลนองพื้นกลิ่นคาวคละคลุ้งในอากาศเย็น มันไม่ใช่ตีแล้ว โต้งพูดเสียงสั่นแต่ตาแข็งกร้าว สมจิตมองหน้าเขาหัวใจแตกสลายเป็นเสียงเสียง เกิดอะไรขึ้น เธอถามน้ำตาไหลลงแก้มไม่หยุด โต้งก้มลงเก็บปืนของเธอมือเปื้อนเลือดน้อง มันถูกอะไรบางอย่างครอบงำเขาตอบสายตาหลบเลี่ยง สมจิตลุกขึ้นยืนขาแทบทรุดแต่ฝืนทรงตัว ครอบงำยังไงเธอตะคอกความโกรธพุ่งขึ้นทันที ต้องหันไปมองร่างตีดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ผมเห็นมันเปลี่ยนไปนานแล้วเขาพูดช้าๆลมพัดแรงเข้ามาหน้าต่างกระท่อมสั่นราวจะแตก สมจิตได้ยินเสียงหอนเบาๆจากป่าด้านนอก หัวใจเธอเต้นแรงความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา แล้วเอกล่ะเธอถามคำถามนั้นเจ็บปวดยิ่งกว่า โต้งเงียบไปครู่หนึ่งมือกำปืนแน่นขึ้น ผมไม่รู้เขาตอบเสียงเบาราวกระซิบ สมจิตก้าวไปคว้าไหล่เขาเขย่าแรงด้วยความโมโห ลูกตายไปแล้วแกต้องรู้อะไรบ้างเธอตะโกน โต้งสะบัดตัวหลุดมองเธอด้วยแววตาเจ็บปวด ผมพยายามช่วยแต่ช้าไปเขาร้องออกมา สมจิตชะงักความเงียบเข้ามาครอบครองอีกครั้ง แล้วเสียงฝีเท้าดังมาจากป่าด้านนอกกระท่อม ทั้งคู่หันขวับปืนในมือโต้งยกขึ้นทันที ใครสมจิตตะโกนหัวใจเต้นระทึกจนเจ็บ เงาสองร่างปรากฏขึ้นที่ประตูเงามืดทะมึน สมจิตหยุดหายใจดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เป็นลูกชายคนที่สี่และห้าเปื้อนโคลนเต็มตัว แม่เสียงของโจ้คนที่สี่ดังสั่นเทา ช่วยด้วยอ้นคนที่ห้าร้องหอบจนแทบพูดไม่ไหว สมจิตวิ่งไปหากอดทั้งคู่แน่นด้วยความโล่งใจ พวกแกเป็นยังไงเธอถามมือลูบหัวทั้งสอง โจ้หายใจทีดวงตากลัวจนแทบจะร้องไห้ มีคนตามล่าเราเขาพูดร่างสั่นสะท้าน สมจิตหันไปมองโต้งคิ้วขมวดแน่นด้วยคำถาม ตามล่ายังไงโต้งถามเสียงเข้มขึ้นทันที อ้นชี้ไปที่ป่ามือสั่นจนเกือบชี้ไม่ตรง มันไม่ใช่คนเขาพูดหน้าซีดเผือดราวผี ลมพัดแรงขึ้นเสียงใบไม้ดังกรอบแกรบรอบกระท่อม สมจิตรู้สึกหนาวย่าเยือกถึงกระดูกสันหลัง มันคืออะไรเธอถามหันไปมองลูกทุกคน โจ้กลืนน้ำลายดวงตาจ้องพื้นไม่กล้าสบตา มันมีตาแดงเขาพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน สมจิตนึกถึงตีดวงตาแดงกำก่อนตาย หัวใจเธอเต้นแรงความจริงเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆมันครอบงำตีโต้งพูดต่อจิ๊กซอให้เธอ สมจิตกำหมัดแน่นความโกรธปะทุในอก แล้วมันอยู่ไหนเธอถามเสียงดังจนทุกคนสะดุ้ง อ้นชี้ไปที่พื้นรอยแตกยังคงอยู่ มันมาจากข้างล่างเขาพูดน้ำตาคลอเบ้า สมจิตก้มมองรูมืดมิดลึกจนมองไม่เห็นก้น กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นมาคลื่นไส้ทันที เราต้องหนีโจ้พูดดึงแขนเธอด้วยความกลัว สมจิตส่ายหน้าปืนในมือโต้งยังอุ่นอยู่ ไม่ฉันจะสู้เธอพูดเสียงหนักแน่นราวหิน โต้งมองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล แม่มันไม่ใช่แค่คนเขาเตือนเธอ สมจิตยิ้มย่อความกลัวกลายเป็นพลัง ฉันเลี้ยงพวกแกมาฉันไม่ยอมแพ้เธอตอบ แล้วพื้นไม้สั่นแรงขึ้นรอยแตกลามกว้าง ทุกคนถอยหลังหัวใจเต้นระทึกพร้อมกัน มันมาแล้วอ้นร้องร่างก่อโจแน่น ควันดำพุ่งขึ้นจากรอยแตกกลิ่นฉุนรุนแรง สมจิตยกปืนเล็งดวงตาไม่ละจากเป้า ออกมาเดี๋ยวนี้เธอตะโกน เสียงดังก้องกระท่อม เงาดำเริ่มก่อตัวใหญ่โตน่าสะพรึงกลัว ตาแดงสองดวงส่องแสงในควันมืดทะมึน แม่เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากสิ่งนั้น สมจิตชะงักเสียงนั้นคุ้นเคยเกินไป ตีเธอพูด น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่โต้งคว้าแขนเธอดึงถอยหลังทันที มันหลอกแม่เขาตะโกนปืนยกขึ้นเล็ง เสียงปืนดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าใส่เงาดำ แต่สิ่งนั้นไม่สะทกสะท้านหัวเราะเยาะเบาๆ พวกแกหนีไม่พ้นเสียงนั้นพูดชัดเจนขึ้น สมจิตมองลูกๆความกลัวปะปนความโกรธ มันรู้จักเราโจ้พูดเสียงสั่นจนฟันกระทบกัน อ้นร้องไห้ออกมาความกลัวครอบงำเต็มที่ เราต้องไปต้องตะโกนดึงทุกคนไปที่ประตู สมจิตขัดขืนมองสิ่งนั้นด้วยความท้าทาย แกทำอะไรลูกฉัน เธอถามเสียงเข้มแข็ง สิ่งนั้นก้าวออกจากควันร่างสูงใหญ่ชัดเจน ใบหน้ามันบิดเบี้ยวครึ่งคนครึ่งสัตว์ป่า ลูกแกเป็นของข้ามันตอบยิ้มเย็นชา สมจิตยกปืนขึ้นอีกครั้งมือไม่สั่นแล้ว คือลูกฉันมาเธอตะโกนเหนี่ยวไกทันที กระสุนพุ่งเข้าใส่แต่สิ่งนั้นหายไปในควัน เสียงหัวเราะดังก้องรอบทิศทางไม่หยุด แม่เสียงโจ้ร้องเรียกดึงเธอออกจากภวังค์ สมจิตหันไปลูกๆวิ่งไปที่ประตูแล้ว เธอตามไปขาแทบล้มแต่ใจยังสู้ ประตูเปิดออกลมเย็นพัดหน้าแรงขึ้น ทั้งหมดวิ่งออกมาป่ามืดรออยู่ข้างหน้า มันตามมาแน่ต้องพูดหอบจนแทบล้ม สมจิตหันกลับไปมองกระท่อมเงียบสงบ แต่ควันดำเริ่มลอยออกมาช้าๆแต่ชัดเจน ไปกันเถอะเธอพูดดึงลูกๆวิ่งต่อ ฝีเท้าดังก้องในป่าหัวใจเต้นไม่หยุด แล้วเธอได้ยินมันเสียงหายใจดังตามหลัง มันมาแล้วอ้นร้องหน้าเสียจนขาวซีด สมจิตหยุดกระทันหันหันไปเผชิญหน้ามัน วิ่งไปเธอสั่งลูกๆเสียงเข้มราวคำสั่ง ต้องลังเลแต่โจ้ดึงเขาและอ้นวิ่งไป สมจิตยืนเดี่ยวปืนในมือพร้อมสู้ ควันดำลอยมาใกล้ตาแดงส่องแสงชัดเจน แกต้องการอะไรเธอถามหัวใจเต้นแรง เลือดของแกเสียงนั้นตอบเย็นเยือก สมจิตยิ้มเยาะความกลัวหายไปหมดแล้ว มาลองดูเธอพูดเหนี่ยวไกปืนอีกครั้ง กระสุนพุ่งออกไปแต่สิ่งนั้นเคลื่อนไหวไว มันพุ่งเข้ามากรงเล็บยาวแหลมคมกรีดอากาศ สมจิตหลบได้ฉิวเฉียดเสื้อขาดเป็นริ้ว แม่เสียงโต้งดังมาไกลๆจากในป่า เธอหันไปมองลูกๆยังไม่ปลอดภัย สิ่งนั้นหัวเราะดวงตาแดงจ้องเธอเขม็ง แกแพ้แล้วมันพูด เสียงดังก้องในหู สมจิตถอยหลังหัวใจเต้นระทึกไม่หยุด แล้วเธอเห็นมันเงาอีกตัวในป่ามืด อะไรกันอีกเธอร้องความสับสนถาโถม เงานั้นก้าวออกมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ ใบหน้าคุ้นเคยดวงตาเต็มไปด้วยความลับ สมจิตเสียงนั้นเรียกชัดเจนและหนักแน่น เธอชะงักหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นตายไปแล้วสิบปี ผัวฉันเธอพูดน้ำตาไหลพรากทันที แต่เขายิ้มเย็นดวงตาไม่ใช่ของคนรัก ฉันกลับมาแล้วเขาพูดก้าวเข้ามาใกล้ สมจิตถอยหลังสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องจริง สิ่งมีตาแดงหัวเราะร่วมกับผัวของเธอ สองเงารุกเข้ามาหัวใจเธอแทบระเบิด คืนนี้ยังไม่จบฝันร้ายเพิ่งเริ่มต้นสมจิตยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงราวจะทะลุอก เงาของสามีเก่าชัยก้าวเข้ามาใกล้ยิ้มเย็นชา สิ่งมีตาแดงยืนข้างเขากรงเล็บสะท้อนแสงจันทร์ แกตายไปแล้วสมจิตพูดเสียงสั่นแต่ตาคม ชัยหัวเราะเสียงแหบแห้งดังก้องในป่ามืด ตายจริงที่ไหนเขาตอบดวงตาเป็นประกายแปลกประหลาด สมจิตถอยหลังปืนในมือชี้ไปที่เขา แกทำอะไรลูกเราเธอถามความโกรธเดือดพล่าน ชัยก้าวเข้าใกล้ฝีเท้าดังบนใบไม้แห้งกรอบ ลูกพวกนั้นไม่เคยเป็นของแกเขาพูดช้าๆสมจิตชะงักหัวใจหล่นวูบลงไปที่พื้น หมายความว่ายังไงเธอตะโกนมือกำปืนแน่น สิ่งมีตาแดงหัวเราะกลิ่นเน่าลอยมาแต่จมูก มันพูดความจริงเสียงแหบพร่าดังจากปากมัน สมจิตหันไปมองลมหายใจติดขัดในลำคอ เด็กทั้งห้าคือของข้าสิ่งนั้นพูดต่อ ชายยิ้มกว้างขึ้นฟันขาววาวในความมืด ข้าสร้างพวกมันมาเขาพูดเสียงเย็นจนขนลุก สมจิตสายหน้าความจริงนี้หนักเกินรับไหว โกหกเธอร้องน้ำตาไหลลงแก้มร้อนเผา ชายก้าวเข้ามาอีกใบหน้าใกล้จนเห็นรอยยิ้ม แกแค่คนเลี้ยงเขาพูดมือยกขึ้นช้าๆสมจิตเหนี่ยวไกปืนกระสุนพุ่งออกไปทันที ชายหลบได้ฉิวเฉียดหัวเราะดังลั่นป่า แกฆ่าข้าไม่ได้เขาพูดตาแดงขึ้นเรื่อยๆสิ่งมีตาแดงพุ่งเข้ามากรงเล็บกรีดอากาศฉับไว สมจิตกลิ้งตัวหลบเสื้อขาดเพิ่มอีกชิ้น แม่เสียงโต้งดังมาจากป่าด้านหลัง เธอหันไปมองลูกๆยังไม่หนีไปไกล วิ่งไปเธอตะโกนหัวใจเต้นระทึกไม่หยุด ชายคว้ามือเธอแรงจนแทบหักข้อมือ แกหนีไม่พ้นเขาพูดใบหน้าบิดเบี้ยวขึ้น สมจิตดิ้นสุดแรงแต่แข็งแข็งแกร่งเกินมนุษย์ สิ่งมีตาแดงยืนดูหัวเราะเยาะไม่หยุด ปล่อยแม่เสียงโจ้ดังขึ้นพร้อมฝีเท้าวิ่งมา สมจิตเห็นลูกชายทั้งสามพุ่งออกจากพุ่มไม้ โต๊ะยกปืนเล็งชัยหันไปมองทันที แกกล้ามากชัยพูดเสียงเย็นชาหน้าสะพรึง กระสุนจากปืนโต้งพุ่งออกไปเป้าไม่พลาด ชัยล้มลงเลือดไหลจากไหล่แต่ไม่ตาย โง่เขาพูดลุกขึ้นยืนราวไม่มีอะไร สมจิตฉวยโอกาสต่อยหน้าเขาเต็มแรง ชัยเซถอยหลังเธอวิ่งไปหาลูกๆทันที ไปกันเธอตะโกนดึงทุกคนวิ่งเข้าป่า ฝีเท้าดังก้องใบไม้แห้งแต่กระจายใต้เท้า สิ่งมีตาแดงคำรามเสียงดังจนต้นไม้สั่น พวกแกหนีไม่รอดชายตะโกนตามหลังมา สมจิตหอบหนักหัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก เราต้องซ่อนต้องพูดมองหาที่หลบภัย โจ้ชี้ไปที่โพรงหินใหญ่ข้างต้นไม้เก่า นั่นเขาพูดวิ่งนำไปด้วยความหวัง ทุกคนตามไปร่างเปื้อนเหงื่อและโคลน สมจิตมุดเข้าโพรงหินเย็นแต่ผิวเจ็บ เงียบเธอสั่งลมหายใจทุกคนหยุดชะงัก เสียงฝีเท้าชายดังใกล้เข้ามาหยุดที่โพรง ข้ารู้ว่าแกอยู่ไหนเขาพูดเสียงนิ่งน่ากลัว สมจิตกำปืนแน่นมองผ่านช่องหินเล็กๆชายยืนอยู่ข้างนอกดวงตาแดงกำสว่างวาบ สิ่งมีตาแดงเดินตามมากรงเล็บขูดพื้นดัง ออกมาชายสั่งเสียงดังราวคำสาป อ้นตัวสั่นกอดโจ้แน่นจนแทบหายใจไม่ออก สมจิตยกปืนเล็งหัวใจเต้นแรงไม่หยุด ไม่เธอพูดเหนี่ยวไกปืนอีกครั้ง กระสุนพุ่งไปชายหลบได้แต่สะดุ้งเล็กน้อย แกทำให้ข้าโมโหเขาพูดก้าวเข้ามาไกล สิ่งมีตาแดงคำรามกรงเล็บยกขึ้นพร้อมโจมตี สมจิตผลักลูกๆถอยลึกเข้าไปในโพรง อยู่เฉยๆเธอสั่งแล้วลุกขึ้นเผชิญหน้า ชายยิ้มเยาะมือยื่นเข้ามาคว้าเธออีก แกแพ้แล้วเขาพูดเสียงดังก้องในหู สมจิตหลบมือเขาต่อยท้องเขาด้วยหมัด ชายถอยหลังหายใจสะดุดแต่ยังยิ้ม แกเปลี่ยนไปเธอพูดมองตาเขาเขม็ง ชายหัวเราะดวงตาแดงสว่างจนน่าสะพรึง ข้ากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเขาตอบทันที สิ่งมีตาแดงพุ่งเข้ามากรงเล็บพุ่งใส่เธอ สมจิตหลบไม่ทันกรงเล็บเฉือนแขนเธอเลือดไหล แม่ตรงร้องวิ่งออกมาจากโพรงทันที เขายิงปืนใส่สิ่งนั้นกระสุนจ่อร่างมัน มันคำรามลั่นเลือดดำไหลออกจากบาดแผล แกทำได้แค่นี้ชายพูดหัวเราะต่อ สมจิตกุมแขนเจ็บเลือดหยดลงพื้นหิน เราต้องหนีโจ้พูดดึงอ้นลุกขึ้น สมจิตส่ายหน้าความโกรธกลบความเจ็บปวด ฉันจะจบมันเธอพูดเสียงหนักแน่น ต้องยืนข้างเธอปืนในมือยังร้อนอยู่ เราสู้ด้วยกันเขาพูดดวงตาไม่หวั่น ชายก้าวเข้ามาสิ่งมีตาแดงตามติดข้าง ตายกันให้หมดเขาพูดเสียงเย็นชาถึงขีดสุด สมจิตยกปืนเล็งหัวใจเต้นระทึกสุดขีด กระสุนพุ่งออกไปแต่ชายหลบได้อีกครั้ง สิ่งมีตาแดงพุ่งเข้าใส่โต้งกรงเล็บเฉียดหน้า โต้งล้มลงหินแหลมทิ่มขาเขาเลือดไหล โต้งงอสมจิตร้องวิ่งไปหาเขาทันที ชายคว้าไหล่เธอดึงกลับด้วยแรงมหาศาล แกดูพวกมันตายเขาพูดกระชากเธอแรง สมจิตดิ้นสุดชีวิตหัวใจแตกสลายอีกครั้ง โจและอ้นวิ่งออกมาช่วยโต้งลุกขึ้น ปล่อยแม่โจตะโกนถือไม้ทุบชายเต็มแรง ชายเซเล็กน้อยแต่ยังยืนนิ่งราวหิน เด็กโง่เขาพูดมือตบโจล้มลงทันที สมจิตกรีดร้องความโกรธระเบิดในอก เธอคว้ามีดจากพื้นหินคมกริบในมือ แกตายเธอพูดพุ่งแทงชายเต็มแรง มีดจมลงที่ไหล่เขาเลือดไหลออกช้าๆ ชายสะดุ้งมองเธอด้วยความแปลกใจ แกกล้าเขาพูดเสียงเริ่มสั่นเล็กน้อย สิ่งมีตาแดงคำรามพุ่งเข้ามาช่วยชายทันที สมจิตถอยหลังลูกๆรวมตัวกันข้างเธอ เราต้องไปต้องพูดขาลงเลือดหยด สมจิตมองชายดวงตาเขาเริ่มเปลี่ยนไป แกไม่ใช่ผัวฉันเธอพูดเสียงหนักแน่น ชายยิ้มเยาะแต่แววตาสะท้อนความเจ็บ แกจะรู้ความจริงเขาพูดก้าวถอยหลัง สิ่งมีตาแดงหยุดนิ่งมองเธอด้วยตาแดง เลือดของแกจะจบทุกอย่างมันพูดชัดเจน สมจิตชะงักคำนั้นหนักอึ้งในใจ ความจริงอะไรเธอถามหัวใจเต้นไม่หยุด ชายหันหลังเดินไปสิ่งนั้นตามเขาเงียบๆตามมาถ้าแกกล้าเขาพูดหายเข้าป่า สมจิตมองลูกๆเลือดและน้ำตาคลุกเคล้า เราจะสู้เธอพูด เสียงดังจนป่าสั่น โต้งพยักหน้าโจและอ้นยืนเคียงข้าง แต่แล้วเสียงกรีดร้องดังมาจากหมู่บ้าน สมจิตหันขวับหัวใจหล่นวูบอีกครั้ง นั่นอะไรโจถามหน้าซีดเผือดทันที ควันดำลอยขึ้นไกลๆกลิ่นเน่าปะปนมา มันไม่ได้จบสมจิตพูดความกลัวคืบคลาน เธอกำมีดแน่นมองป่าที่เงียบสงบ ลูกๆยืนข้างเธอหายใจทีด้วยความหวัง คืนนี้ยังยาวไกลฝันร้ายรออยู่ข้างหน้าควันดำลอยหนาที่ยอดเขาสมจิตหันมองด้วยความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องจากหมู่บ้านดังก้องหัวใจเธอเต้นระทึก เราต้องไปดูเธอพูดมือกำมีดแน่นขึ้น โต้งพยักหน้าขาที่เจ็บยังมีเลือดซึม โจ้และอ้นตามหลังร่างสั่นแต่ตาไม่ยอมแพ้ ทั้งสี่วิ่งฝ่าป่าลมเย็นตีหน้าแรงขึ้น กลิ่นเน่าปะปนควันดังใกล้จนแทบอาเจียน สมจิตหยุดชะงักหมู่บ้านปรากฏต่อหน้าเต็มไปด้วยไฟ บ้านเรือนลุกไหม้ผู้คนวิ่งหนีตายโกลาหล เกิดอะไรขึ้นโจ้ร้องหน้าซีดเผือดทันที สมจิตมองไปรอบๆหัวใจหล่นวูบลงพื้น เงาดำสูงใหญ่ยืนกลางหมู่บ้านตาแดงสว่างวาบ มันเธอพูดเสียงสั่นด้วยความโกรธ ชายยืนข้างสิ่งนั้นรอยยิ้มเย็นชาบนหน้า มาแล้วเขาตะโกนเสียงดังก้องผ่านควัน สมจิตก้าวไปข้างหน้าลูกๆตามติดไม่ห่าง แกทำอะไรหมู่บ้านเธอถามเสียงเข้มแข็ง ชายหัวเราะมือชี้ไปที่กองศพไกลๆข้าต้องการเลือดเขาพูดดวงตาแดงก่ำ สิ่งมีตาแดงคำรามกรงเล็บขูดพื้นดังแสบหู สมจิตมองศพความจริงเริ่มชัดเจนขึ้น เลือดของฉันเธอพูดหัวใจเต้นแรงไม่หยุด ชายพยักหน้ายิ้มกว้างจนเห็นฟันขาว เลือดแกคือกุญแจเขาพูดก้าวเข้ามาไกล ต้องยกปืนเล็งมือสั่นแต่ตายังคม อย่าเข้ามาเขาตะโกนเหนี่ยวไกทันที กระสุนพุ่งไปชายหลบได้ราวรู้ล่วงหน้า เด็กโง่เขาพูดมือตบโต้งล้มลงทันที สมจิตกรีดร้องวิ่งไปหาลูกชายทันใด อย่าแตะต้องลูกฉันเธอตะโกนมีดพุ่งใส่ ชายหลบมีดฉิวเฉียดเลือดหยดจากแขนเขา แกกล้ามากเขาพูดเสียงเย็นจนขนลุก สิ่งมีตาแดงพุ่งเข้าใส่โจและอ้นกรีดร้อง สมจิตหันไปช่วยกรงเล็บเฉือนอากาศฉับไว เธอผลักลูกถอยมีดในมือแทงมันเต็มแรง เลือดดำไหลออกมันคำรามลั่นจนหูอื้อ แกฆ่าข้าไม่ได้ชายพูดหัวเราะต่อไป สมจิตหอบหนักหัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอก ทำไมต้องเธอถามน้ำตาคลอเบ้า ชายก้าวเข้ามาใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความบ้า แกเลือกเด็กพวกนั้นเขาพูดเสียงดังชัด สมจิตชะงักความทรงจำเก่าๆถาโถมมา เด็กที่แกพบในป่าชายพูดต่อไป เด็กที่ข้าสร้างเขาพูดยิ้มเยาะเธอ สมจิตสายหน้าความจริงนี้หนักเกินทน แกโกหกเธอร้องมือกำมีดแน่นขึ้น ชายชี้ไปที่ลูกๆดวงตาแดงสว่างขึ้น ดูตาพวกมันเขาพูดเสียงหนักแน่น สมจิตหันมองโต้งโจอ้นนิ่งเงียบ ดวงตาทั้งสามเริ่มแดงก่ำราวกับชัย ไม่เธอร้องหัวใจแตกสลายเป็นเสียงเสียง สิ่งมีตาแดงหัวเราะ เสียงดังก้องรอบตัว เลือดแกปลุกพวกมันชายพูดเดินเข้ามา สมจิตถอยหลังความกลัวกลบความโกรธหมด ปลุกยังไงเธอถามเสียงสั่นจนแทบแตก ชายหยิบขวดเล็กจากกระเป๋าเลือดแดงช้ำ เลือดของแกเขาพูดยกขวดให้ดู สมจิตมองขวดหัวใจหยุดเต้นหนึ่งจังหวะ แกเอามาตอนไหนเธอถามความสับสนถาโถม ชายยิ้มเย็นดวงตาเปล่งแสงน่าสะพรึง วันที่แกเจอเด็กเขาพูดช้าๆ ชัดเจน สมจิตนึกย้อนไปคืนนั้นในป่ามืด เธอตื่นมาพร้อมแผลที่แขนเลือดไหลซึม แกวางแผนเธอพูดน้ำตาไหลพราก ชายพยักหน้ามือบีบขวดจนเกือบแตก ข้าต้องการพลังเขาพูดเสียงดังก้อง สิ่งมีตาแดงก้าวมาดวงตาจ้องเธอเขม็ง พลังจากเลือดแกมันพูดเสียงแหบพร่า สมจิตมองลูกๆดวงตาแดงยังสว่างอยู่ ลูกฉันเธอพูดเสียงสั่นด้วยความเจ็บ ชายหัวเราะมือชี้ไปที่สิ่งนั้น มันคือพ่อแท้จริงเขาพูดหยุดยิ้มทันที สมจิตชะงักหัวใจแทบหยุดเต้นอีกครั้ง อะไรเธอร้อง ความจริงนี้หนักเกินรับ สิ่งมีตาแดงยิ้มกรงเล็บยกขึ้นช้าๆ ข้าสร้างเด็กทั้งห้ามันพูดเสียงเย็นชา ชายก้าวไปข้างมันมองเธอด้วยความสะใจ แกแค่ภาชนะเขาพูดเสียงดังจนป่าสั่น สมจิตล้มลงคุกเข่าน้ำตาไหลไม่หยุด ทั้งหมดเพื่ออะไรเธอถามหัวใจแตกสลาย ชายก้มลงใกล้ดวงตาแดงจ้องลึกถึงวิญญาณ เพื่อข้าเขาพูดเสียงหนักราวคำสาป สิ่งมีตาแดงคำรามหมู่บ้านลุกไหม้รุนแรงขึ้น สมจิตมองลูกๆความรักปะปนความกลัว ฉันเลี้ยงพวกแกเธอพูดเสียงสั่นสะท้าน โต้งก้าวมาดวงตาแดงแต่มีน้ำตา แม่เขาพูดเสียงแหบจนแทบไม่ได้ยิน โจ้และอ้นตามมาร่างสั่นด้วยความสับสน เราไม่ต้องการเป็นแบบนี้โจ้พูดร้องไห้ สมจิตลุกขึ้นมองชัยและสิ่งนั้น แกจะไม่ชนะเธอพูดเสียงเข้มแข็งขึ้น ชัยยิ้มเยาะมือยกขวดเลือดสูงขึ้น แกแพ้ตั้งแต่แรกเขาพูดหัวเราะลั่น สมจิตคว้ามีดมองลูกๆด้วยความรัก ลูกฉันจะไม่เป็นของแกเธอพูดหนักแน่น เธอพุ่งเข้าใส่ชัยมีดแทงลึกถึงอก ชัยกรีดร้องเลือดไหลออกจากปากเขา ขวดหล่นแตกเลือดของเธอกระจายพื้น สิ่งมีตาแดงคำรามพุ่งเข้ามาด้วยความโกรธ สมจิตหันไปแทงมันมีดจมลึกที่คอ เลือดดำพุ่งออกมาล้มลงนิ่งสนิท ชายหอบหนักมองเธอด้วยความไม่เชื่อ แกทำลายทุกอย่างเขาพูดลมหายใจแผ่วลง สมจิตยืนเหนือเขาหัวใจเต้นแรงสุดขีด ลูกฉันเป็นของฉันเธอพูดน้ำตาไหล ชายนิ่งไปดวงตาแดงดับลงทันที หมู่บ้านเงียบสงบไฟเริ่มมอดลงช้าๆ สมจิตหันไปหาลูกดวงตาแดงหายไปแล้ว แม่ตรงพูดวิ่งเข้ามากอดเธอแน่น โจและอ้นตามมาร้องไห้ด้วยความโล่งใจ สมจิตกอดทั้งสามหัวใจเต็มไปด้วยรัก เรารอดแล้ว เธอพูดเสียงสั่นด้วยความหวัง แต่แล้วพื้นดินสั่นสะเทือนรอยแตกลามออก สมจิตชะงักมองไปที่ร่างสิ่งนั้น ตาแดงของมันสว่างขึ้นอีกครั้งช้าๆ ข้ายังไม่ตายเสียงแหบพร่าดังขึ้น สมจิตกำมีดแน่นหัวใจเต้นระทึกอีก ลูกๆถอยหลังดวงตากลับมาแดงก่ำ ไม่เธอร้อง ความจริงใหม่ฉีกใจเธอ ชายลุกขึ้นช้าๆรอยยิ้มกลับมาบนหน้า เลือดแกไม่พอเขาพูดหัวเราะเบาๆ สมจิตมองลูกๆดวงตาแดงสว่างวาบ พวกมันยังเป็นของข้าชายพูดเสียงหนักแน่น สมจิตกรีดร้องความรักกลายเป็นฝันร้าย มีดในมือหล่นลงเธอล้มลงคุกเข่า ฉันแพ้เธอพูดน้ำตาไหลเป็นสาย ชายยืนเหนือเธอมองด้วยความสะใจ ยี่สิบปีเพื่อวันนี้เขาพูดเสียงเย็นชา สิ่งมีตาแดงลุกขึ้นเดินมาข้างชาย ลูกทั้งสามยืนนิ่งดวงตาไร้วิญญาณ สมจิตมองพวกเขาหัวใจแตกสลายสุดท้าย แม่รักลูกเธอพูดเป็นคำสุดท้าย ชายยกมือขึ้นทุกอย่างจบลงในเงามืด แต่ในความเงียบเสียงหัวเราะเธอดังขึ้น สมจิตลุกยืนดวงตาเธอแดงก่ำฉับพลัน แกคิดว่าชนะเธอพูดยิ้มเย็นชา ชายชะงักมองเธอด้วยความสับสน เลือดฉันคือพิษเธอพูดก้าวเข้าใกล้ สิ่งมีตาแดงกรีดร้องร่างเริ่มสลายตัว ลูกๆหันมองเธอดวงตากลับเป็นปกติ แม่ตรงร้องวิ่งเข้ามากอดอีกครั้ง ชายล้มลงเลือดไหลออกจากตาเขา แกหลอกข้าเขาพูดลมหายใจสุดท้าย สมจิตยิ้มมองลูกๆด้วยความรัก แม่ไม่ยอมแพ้เธอพูดหัวใจสงบลง หมู่บ้านรอดตายแต่ความลับยังไม่จบ ดวงตาแดงของเธอสว่างขึ้นในเงามืด